โอ้ไฟกับว่าใครติดลุกแล้วลุกแล้ว เป็นคนดัง ดังไฟ อันนี้กำลัง เฮ็ดอูเพียค่ะ ใส่ขี้เพียลงไป เดี๋ยวใส่พริก พวกตะไคร้ใบบักกูดเขาใส่ไปก้อนแล้วหนานี่ ใส่ลงไปเลย มักขมก็ใส่หลาย เดี๋ยวสิใส่เลือดลงไปแล้วทีนี้ นี่ค่ะ เลือดสดๆ ดำดำ อันนี้น้ำดีพี่น้อง เลือดขม ผงชูรส เอาคือต้องเคาะยากๆ เลือด เดี๋ยวซิมมึงก่อน น้ำปลาใส่ไปเหรอ โอ้ขมดี
Wow.
ปรุงเครื่องแซ่บก่อน โอเค ทีนี้เราสิใส่ พวกเนื้อที่หลังเพราะว่าเราย่าน เนื้อมันแข็ง ใส่ที่หลังผักมันจะได้นุ่มๆ แล้วพี่น้อง เห็ดพอลวกๆก็พอใส่หอมลงไป โอ้ มาเบิ่งเลยว่าไก่สิสุกไปมาเบิ่งขอมาเบิ่งเลยเบิ่งน้ำกันเลย อู้ไฟแต่ลูกดี มันเริ่มสุกแล้ว พอนิ่มๆ สุกจักหน่อย บ่ต้องสุกเป็นเนื้อแข็ง มื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง เฮ็ดแนวกินแบบป่าๆ เป็นจั่งใดน่ากินบ่ อุเพลี้ยเฮา น่ากินไหมคะ ลวกจัก 5 นาทีพอ อาจสิบ่ถึง 5 อาจ 3 ซะไป ซิมมึงอีกดู โอ้ย ควัน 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 ดูเนื้อสิ เนื้อเฮาสุกไป เออ บ่ต้องสุกมาก ส่ำนี้กะพอแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้ ปรุงไปกินบัดนี้ เห็นมาแล้ว อุเพลี้ยพี่น้อง ไป ยังไงอุเพลี้ยเฮา เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเมนูอีสานบ้านเฮา อุเพลี้ยขมๆ อยู่ไฮ่อยู่นาค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ